เมลีฟาร์มสวัสดีจ้าเมลีฟาร์มสวัสดีจ้า ใครอยากได้สาวๆนะคะใครอยากได้สาวๆควายบ้านนะทุกคนนะสาวๆควายบ้านอายุปี2ปีแล้วนะคะปีกว่าถึง2ปีแล้วชุดนี้เลยนะคะชุด5ตัวใครไม่อยากได้เป็น10เมไม่แบบว่าโทรมาหาเมย์บอกว่าอยากได้แค่5ตัวอยากได้3ตัวอยากได้4ตัวอะไรเงี้ยชุดนี้5ตัวนะทุกคนนะชุดนี้5ตัว ก็เอาใจทุกคนค่ะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยค่ะหาไม่ทันเด้อทุกคนเด้อชุดนี้5ตัวเป็นสาวแล้วนะคะปีกว่าแล้วก็2ปีมีตัวนี้2ปีแล้วนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะทุกคนให้น้องเดินให้ดูนะคะปกติดีทุกอย่างค่ะ ก็จะมีตัวหนึ่งผอมนะคะที่เหลือก็ไม่ผอมเท่าไหร่นะตัวละ 32,500 ตัวละ 32,500 ราคาเฉลี่ยต่อตัวเป็นราคายก กินหญ้ากินฟางเก่งนะคะทุกคนกินหญ้ากินฟางเก่งรุ่นนี้เลี้ยงง่ายนะคะ ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะหน้าสวยนะคะหน้าตาสวย อายุปีกว่าถึง2ปีนะคะตัวบางตัวก็2ปีก็มีนะทุกคนนะบางตัว2ปีก็มี เฉลี่ยต่อตัวนะคะเฉลี่ยต่อตัวเป็นราคายกนะเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ 32,500 32,500 ยก5ตัว 162,500 บาท ยก5ตัว 162,500 บาทยก6ตัวนะ 160,000ทุกคนได้5ตัวเอาไปเป็นแม่พันธุ์เอาไปเป็นแม่บล็อกเอาไปปล่อยทุ่งเอาไปขึ้นเขานะคะหญ้าอยู่บนเขาเยอะๆทุกคนจ๋า ชุดนี้คุ้มนะชุดนี้คุ้มนะแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทาง200กิโล ส่งฟรีระยะทาง200กิโลสำหรับชุดนี้ค่ะทุกคน ความสูงน้องอยู่ประมาณ118ถึง100 118ถึง120ถึง125แล้วกัน ก็กะเอาเด้อบริวาสเพราะว่ามันควายงามแต่กะให้เห็นรูปภาพว่ามันตัวขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่ควายงามหนูก็เลยไม่ได้วัดนะคะเพราะว่ามันก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะมันหลายตัวเด้ 32,500นะคะทุกคน 32,500เด้อ ตัวละ 32,500 เป็นราคาเฉลี่ย นะคะ แม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะทุกคน ส่งฟรีระยะทาง200กิโลส่งฟรีระยะทาง200กิโลถ้าลูกค้าอยู่ไกลเกิน200กิโลทำไงแม่ค้าว่าจากหน้าบ้านแม่ค้ากิโลละ6บาทเฉพาะเขตภาคอีสานภาคเหนือ ภาคกลางนะคะแม่ค้าเหมาเป็นเที่ยวแล้วแต่จังหวัดแต่ถ้าอยู่เขตภาคอีสานวัดจากหน้าบ้านแม่ค้ากิโลละ6บาทลูกค้าจ๋า ถ้าใครอยากวัดจากส่งฟรี200กิโลแม่ค้าคิดกิโลละ25บาทลูกค้าเลือกเอาอยากได้แบบไหนนะ ทุกวันนี้แม่ค้าคิดกิโลละ6บาทไม่ใช่ว่าแม่ค้าได้กำไรจากค่าขนส่งนะลูกค้านะ น้ำมันรถกิโลละไม่ใช่น้ำมันรถลิตรละ30 31แล้วลูกค้า ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ให้ขับรถมาใส่เอาเองหน้าคอกนะคะถ้าคิดว่าค่าขนส่งแม่ค้ากิโลละ6บาทนี่แพงเกินไปให้ขับรถมารับเองหน้าคอกก็ขายราคานี้แหละค่ะ นะไปส่งหรือไม่ไปส่งก็ขายราคานี้นะคะตัวละ 32,500 ราคานี้เป็นราคายกเฉลี่ยต่อตัวถ้าซื้อแยกตัวไหนสวยตัวไหนสูงตัวไหนใหญ่กว่าก็ขายแพงกว่ามี39,000ก็มีนะ ตัวนี้ 39,500 ทุกคนตัวนี้ 39,500 ความสูงอยู่ที่ประมาณ123 124แล้วแต่กะเอาเด้อ โดยประมาณเนาะโดยประมาณ ก็อยู่ประมาณนั้นทุกคน ก็จะมี 39,000 30,000 37,000อะไรเงี้ย ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะตัวนี้ตัวเดียว 32,000นะคะตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นถ้าซื้อแยกนะคะ แต่ถ้าซื้อยกก็เฉลี่ยแล้วตกตัวละ 32,500 นะ ตัวนี้ก็ 39,000ทุกคน จริงๆน้องสวยอยู่ในตัวนี้น่ะ มันเกือกขี่เนี่ย กินหญ้ากินฟางกินอาหารไม่เป็นนะคะกินเป็นแต่หญ้ากับฟาง อาหารนี่กินบ่เป็นร่องแหละค่ะ ดูว่าจะหัดให้ทุกคนเวลาเอาไปเลี้ยงมันจะได้เลี้ยงง่ายๆแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเป็นควายบ้านควายธรรมดาแบบนี้ก็ไปปล่อยทุ่งปล่อยทุ่งนา ปล่อยตามไร่ตามสวนสวนปาล์มสวนยางพาราแบบไม่ต้องตัดหญ้าอะไรเงี้ยเอาควายไปปล่อยได้เลยนะคะรับรองเกลี้ยงค่ะ ใครสนใจชุดนี้นะคะเฉลี่ยต่อตัว 32,500 บาท 32,500 บาทเป็นราคายกเฉลี่ยต่อตัวถ้าราคายกรวมทั้งหมด 162,500 162,500 ได้5ตัว ดีกว่าเราไปซื้อควายงามๆตัวใหญ่ๆดิมันได้ตัวเดียวบางที 160,000 นี้ได้ไม่ถึงได้แบบได้ครึ่งตัวอะไรเงี้ย อันนี้ก็คุ้มอยู่ได้5ตัวไปพ่อพันธุ์เอานะคะเลี้ยงมีสัก2 ปีก็น่าจะได้ลูกออสมา อีก5ตัวเพิ่มอีกเป็น5ตัวนะ สำหรับท่านใดที่อยากแบบว่าให้เมลีแบ่งครึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยชุดนี้ก็สวยนะคะแล้วก็ราคาต่ำด้วย 32,500 ถ้าซื้อแยกก็มี39 36 37อะไรเงี้ย39มี3ตัว36 1ตัวแล้วก็มี32 1ตัวอะไรเงี้ย เอ้ย นี่นะคะ นี่นะทุกคน เดินปกติแข็งแรงดีทุกตัวเด้อ สำหรับวันนี้เมลีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า